สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ แม่หมอยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้ามารับฟังการเปิดไพ่ทำนายดวง กับพลังงานไพ่ของแม่หมอในวันนี้เช่นเคยนะคะ มารายงานตัวกันนะคะ แม่หมอเชื่อว่าไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ ในการที่ทุกท่านได้เข้ามาเจอคลิปนี้ฟังคลิปนี้ แม่หมอเชื่อว่าเราต้องมีบุญสัมพันธ์กันเท่านั้นนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ประจำตัวทุกท่าน ท่านได้ดลจิตดลใจ ดึงจิตดึงใจให้ได้เข้ามาได้ยินได้ฟังพลังงานไพ่ของแม่หมอในวันนี้นะ ใครที่เข้ามาแล้วนะคะ อธิษฐานจิตนะคะ อนุญาตให้แม่หมอได้เปิดดวงชะตาให้แบบ 100% ด้วยนะคะ แม่หมอขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ของรักษาเจ้าเกณฑ์ดวงชะตา เทพเทวาเทวดาประจำตัวทุกท่าน ในการมาเปิดไพ่เปิดดวงชะตา ให้ไพ่ทุกใบที่แม่หมอได้เปิดออกมาได้อย่างแม่นยำและชัดเจนนะคะ วันนี้ใช้ไพ่คชานันทารอตนะคะ ในการมาเปิดไพ่ให้ มีคนที่อาจจะชอบสีเขียวสีแดงในการที่เข้ามาฟังไพ่ของแม่หมอในวันนี้ก็ได้นะ พบเจอคลิปนี้ฟังคลิปนี้ในช่วงเวลาเท่าไหร่กันบ้างคะ กี่โมงกี่นาทีนะคะ ขณะที่เปิดมาเจอคลิปแม่หมอ ทำภารกิจอันใดสิ่งใดกันอยู่บ้าง มีพี่ๆน้องๆหลายๆท่านกัลยาณมิตรนะคะ บอกแม่หมอว่าชอบเปิดคลิปแม่หมอฟัง ช่วงเวลาขับรถไปทำงาน <laughs> นะคะ หรือว่า ทำสวนอยู่หลังบ้านนะคะ ก่อนที่จะ ทำสมาธิหรือบางคนใส่บาตรตอนเช้าเสร็จก็มาเปิดฟังคลิปแม่หมอนะคะ ทุกท่านอยู่ที่ไหนกันบ้างคะ อยู่จังหวัดไหน อยู่ประเทศไหนบอกแม่หมอด้วยนะ วันนี้แม่หมอตั้งจิตตั้งใจอธิษฐานจิตต่อพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์เบื้องบนนะคะ ให้ท่านสื่อมาแม่หมอเชื่อว่าวันนี้จะต้องมีพลังงานของคนที่กำลังจะมีปาฏิหาริย์บางอย่างเกิดขึ้นกับชีวิตเกิดขึ้นกับดวงชะตาภายใน 3 วัน 7 วันนี้อย่างแน่นอนนะ ถึงได้เข้ามาเจอคลิปนี้นะคะ มาดูกันนะคะว่าจะมีปาฏิหาริย์ความโชคดีมีข่าวดีมีเรื่องดีๆเรื่องใด เกิดขึ้นกับชีวิตกับดวงชะตาทุกท่านที่ได้เข้ามาเจอคลิปนี้ภายใน 3 วัน 7 วันนับจากนี้นะคะไพ่ใบแรกขึ้นมานะ ไพ่ใบแรกขึ้นมาก็เป็นไพ่องค์ปู่ครูบาอาจารย์เลยนะคะ ท่านถือเงินถือทรัพย์มาให้ ท่านใจดีท่านมีเมตตา ถ้าคุณอธิษฐานจิตขออะไรสิ่งใดไว้ แสดงว่าสิ่งที่คุณอธิษฐานไว้กำลังจะเกิดขึ้นเป็นจริงแล้วนะ นี่ไพ่ใบแรกเปิดมาก็ได้รับความเมตตาอวยพรประทานพรให้เลยทีเดียวนะคะ แต่นะคะท่านก็พิจารณาแล้ว สแกนพลังงานของการ ปฏิบัติหรือสแกนบุญบารมีความส่องสว่างในดวงของคุณแล้วนะคะว่าคุณผ่าน ท่านถือดอกบัวไว้ในมือหมายความว่าท่านเห็นพลังงานของคนที่ผ่านพ้นวารกรรมวิบากกรรม ท่านเห็นพลังงานของคนที่ได้เรียนรู้ในเรื่องของสัจธรรม เห็นทุกข์เห็นธรรม เห็นทุกข์จึงเห็นธรรม อันนี้ไม่เกินจริง ถ้าคุณไม่เห็นทุกข์คุณอาจจะไม่เห็นธรรม คุณอาจจะไม่ได้รู้สึกว่าชีวิตของคุณจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงอะไรก็ได้ แต่คุณผ่านพ้นจุดนั้นมาแล้ว คุณผ่านพ้นสถานการณ์ต่างๆนั้นมาแล้วนะคะ ท่านถือเงินถือทรัพย์มามอบให้ มารับเอาเถอะ ท่านเรียกคุณแล้วนะ ท่านเรียกคุณเข้ามาหาแล้วนะคะ ไพ่ใบที่2ที่คุณได้ พลังงานไพ่ The Magician ช่วงนี้แม่หมอเปิดไพ่ The Magician ได้ติดต่อกัน 3 วันแล้วนะ แสดงว่าไพ่ใบนี้เป็นไพ่ปาฏิหาริย์โดยตรงด้วยนะคะ เป็นไพ่ที่เหมือนกับว่า อะไรที่คุณไม่คาดคิดว่าคุณจะได้ เป็นเรื่องดีๆที่จะเกิดขึ้นเป็นโชคใหญ่โชคดี คุณอาจจะไม่เคยคิดหรอกว่าดวงชะตาชีวิตของคุณ มันจะได้จริงๆ หรือเปล่า รอมานานไม่เคยเห็นวี่แวว ซื้อหวยเฉียดไปเฉียดมาไม่เคยเห็นจะถูกสักที ดวงเราเนี่ยสงสัยจะต้องเหนื่อยเท่านั้นนะ ถึงจะต้องเห็นเงิน ถึงจะต้องได้ความสำเร็จมาต้องลงทุนลงแรงเท่านั้น จะหวังโชคปาฏิหาริย์เข้ามาเนี่ยคงยาก อาจจะเคยคิดแบบนี้กับตัวเองก็ได้ เห็นคนอื่นได้ก็ดีใจด้วยกับเขา แต่เมื่อถึงเวลาที่ดวงเปิด โชคเปิดทางเปิด บุญที่สะสมมาถึงพร้อม เต็มพร้อมเมื่อไหร่ ปาฏิหาริย์บางอย่างเข้ามา แบบที่คุณก็ต้องแบบ โอ้โห คุณคงดีใจจนคุณร้องไห้นะคะ แม่หมอว่า เพราะว่าไพ่ใบนี้ขึ้นมาคือปาฏิหาริย์โชคใหญ่จะเกิดขึ้นกับดวงชะตาคุณ มันเหมือนกับให้คุณได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ มันเหมือนให้คุณได้เกิดใหม่เลยทีเดียวนะคะ ไพ่ใบที่3 5เหรียญ คุณอาจจะเพิ่งจ่ายเงินเสียเงินไปกับอะไรบางอย่างก็ได้นะ เพราะไพ่5เหรียญเป็นไพ่ที่แบบ มีเรื่องที่ต้องจ่ายเงินเสียเงินแบบที่แบบบางทีไม่ได้คาดการณ์มาก่อน เป็นค่าใช้จ่ายที่ไม่ได้คิดไว้มาก่อน เหนื่อยมากเลย ต้องหมุนเงินหาเงินมาจ่ายมาใช้นะคะ หรือค่าใช้จ่ายบางอย่างที่กำลังจะมาถึงช่วงใกล้ๆนี้ มันทำให้คุณลำบากใจ มันทำให้คุณรู้สึกว่า โอ้โห แบบจะทันไหม จะจ่ายไหวไหม หรือคุณเสียเงินเสียทรัพย์ไปกับอะไรที่แบบ มันไม่ควรจะเสียกับสิ่งนี้เลยนะคะ แล้วก็เป็นไพ่ของการที่คุณรู้สึกว่ามีแต่คุณนี่แหละที่ต้องเหมือนแบกรับเอาไว้อยู่เยอะอยู่คนเดียว ทั้งๆที่บางคนนะ มีถ้าคนในครอบครัว ถ้าคุณมีพี่มีน้องหลายคน แต่คุณเป็นคนที่แบกรับอะไรเยอะที่สุด คุณเป็นคนที่ สู้ชีวิตเยอะที่สุด ถ้าอยู่ในครอบครัวของคุณเองก็ตามนะ คุณรู้สึกว่าปัญหาบางอย่าง คุณแบกรับเก็บไว้กับตัวเองคนเดียวเยอะมากนะไพ่ใบนี้นะ บางคนช่วงนี้อาจจะมีอาการปวดขาปวดหลัง ปวดหัวข้อหัวเข่า เป็นเกาต์นะคะ บางคนอาจจะกินอาหารบางอย่างไม่ได้ แพ้อาหารบางอย่างในช่วงนี้อะไรเงี้ยนะคะ ไพ่5เหรียญ บางคนอาจจะมีอะไรที่แตกหักปรักพัง ต้องซ่อมต้องแซม เพิ่งจ่ายประกันรถไป รถเพิ่งต้องเปลี่ยนยางไป บ้านต้องซ่อมอะไรพังเสียหายอะไรเงี้ยนะคะ มันมีบิลค่าใช้จ่ายบางอย่างที่เข้ามา โดยที่คุณแบบอาจจะไม่ได้คาดการไว้ก่อนก็เป็นไปได้นะคะ บางคนนี่คือบิลนี่คือเรียงรอไว้อยู่แล้วนะ ไพ่ใบนี้จ่ายได้ ถ้าคุณถามว่าคุณจะจ่ายไหวไหม ไหว คุณไปต่อไหวไหมกับเรื่องเงิน ไหว การเงินคุณจะดีขึ้นไหม รอดพ้นรอดผ่านไปก่อนนะคะ ถ้าไพ่ใบนี้ขึ้นมานะ รอดพ้นรอดผ่านไปได้ก่อนอย่างแน่นอนนะคะ มาดูกันต่อนะคะ เหนื่อยอยู่นะ 9ดาบขึ้นมา แต่นะคะ แม่หมอจะบอกว่า ด้วยพลังงานของการที่ปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้นกับชีวิต คุณก็จะต้องเจอกับเรื่องราวสถานการณ์ที่มันทำให้คุณหนักใจเหนื่อยใจมาก่อนนั่นแหละ แสดงว่าสัญญาณปัญหาบางอย่างมันมา มันก็จะมีโชคใหญ่มาด้วยเหมือนกัน คือคุณเสียอย่างนึงแล้วคุณก็จะได้อย่างนึงเนี่ยนะคะ บางคนช่วงนี้นอนไม่ค่อยหลับ บางคนช่วงนี้ตื่นกลางดึกกลางดื่นนะคะ ไพ่9ดาบเห็นไหมคะว่าสะดุ้งตื่นฝันร้ายสะดุ้งตื่น ฟุ้งเวลานั่งปฏิบัติภาวนา แต่นั่งปฏิบัติภาวนาแล้วแบบรู้สึกฟุ้ง ไม่มีสมาธินะคะ ขาดการต่อเนื่องในการสวดมนต์ปฏิบัติภาวนาการนั่งสมาธิ มีการที่คุณตั้งจิตตั้งใจ อยากจะทำแต่บางครั้งปัญหาบางอย่างมันมาแทรกแซงจิตใจ แล้วคุณก็ทำได้ไม่เต็มที่ไม่เต็มร้อยสำหรับบางท่านนะคะสำหรับบางท่านนะปัญหาเยอะเหลือเกินช่วงนี้ พลังงานไพ่ของความเหนื่อย ความเครียด และพลังงานไพ่ที่เป็นไพ่โชคไพ่ทรัพย์ มาเท่าเท่ากันเลยนะคะ หมายความว่า ถ้าคุณเคลียร์สภาวะจิตใจของคุณได้ในเวลานี้นะ คุณรู้สึกว่าต่อให้คุณเจอปัญหาอะไรก็ตาม แต่จิตคุณไม่ตกนะ คือแบบพลังคุณไม่ตก <laughs> คุณแบบคุณพร้อมอะนะคะ คุณพร้อม คุณแบบมาเลยนะคะ จะเอายังไงกับชีวิต เจอหนักกว่านี้ก็เจอมาแล้ว เหมือนคุณสู้ท้าทายระบบเลยนะคะ แล้วพลังงานคุณดีเนี่ย โอ้โห เมื่อคุณท้าทายระบบ เห็นไหมแม่หมอบอกแล้วว่า ปาฏิหาริย์ เด่นมากเรื่องเงิน เด่นมากเรื่องเงิน9เหรียญขึ้นมา5เหรียญ โอ้โหนะคะคิดว่าจะไม่รอดพ้นรอดผ่านไปละ สุดท้ายได้เงินก้อนใหญ่เข้ามา ได้เงินก้อนใหญ่เข้ามาความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์นะคะพลังงาน9เหรียญคือการที่คุณเอาชนะใจตัวเองได้ บางคนนะคือบางที ร้องไห้กับตัวเองคนเดียวเนี่ยบ่อยบ่อยบ่อยครั้งมากยิ้มให้คนทั้งโลกนะคะ ยิ้มให้คนทั้งโลก แต่ร้องไห้กับตัวเอง เป็นแบบนั้นบางคนนะคะบางคนอาจจะเคยผ่านจุดนั้นมาแล้วฟื้นตัวฟื้นชีวิตขึ้นมาได้แล้วก็ได้ที่ฟังแม่หมออยู่ แม่หมอไม่รู้ว่าคุณเคยเจอสถานการณ์อะไรแบบนั้นไหมนะคะที่มันเป็นเหมือนน้ำตามันแบบ บางทีนะมันจนไม่มีจะไหลแล้วอะนะคะแล้วไพ่9เหรียญนะเป็นพลังงานที่คุณเอาชนะใจตัวเองแล้วคุณรักตัวเองเป็น คือจิตใจของคุณ ก็ต้องการการได้รับการดูแลการเยียวยาและการได้รับความรักด้วยเช่นเดียวกันคุณให้แต่คนอื่นจนบางครั้งคุณลืมที่จะให้ตัวคุณเองมาแล้วนะ คุณใจดีกับคนอื่นมากๆแต่คุณลืมใจดีกับตัวคุณเองมาแล้วนะ คุณพยายามที่จะทำให้ทุกคนมีความสุข นะคะ แต่ทั้งๆที่บางครั้งคุณก็ต้องแบกรับความทุกข์ไว้ ถึงเวลาของคุณนะ เป็นไพ่ของการได้รับอิสระ เป็นไพ่ของความสงบสุขด้วยนะคุณอาจจะแบบ ไม่ได้ต้องการอะไรมากมายหรอกไพ่9เหรียญใช้หนี้ใช้สินหมด ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข คุณก็จะอยู่แบบพอเพียงคุณก็จะอยู่แบบง่ายๆ งานการที่คุณทำคุณก็ขอให้เจริญก้าวหน้าไปตามลำดับขั้นตามขั้นตามตอน ไม่มีอะไรมาเป็นอุปสรรคขัดขวางเป็นปัญหา จนมันจะไปต่อไม่ได้คุณก็ขอแค่นี้คุณก็จะรู้สึกว่าแล้วคุณก็ได้มีเวลา ไปทำบุญสร้างบุญสร้างกุศลแค่นี้เลยเป็นพลังงานไพ่ที่แม่หมอจะบอกว่าคุณจะมีโอกาสได้ทำสิ่งนั้นปาฏิหาริย์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณ3วัน7วันนี้นะอย่างแรกเลยนะคุณจะมีเงินที่คุณจะเคลียร์ค่าใช้จ่ายบางอย่างที่คุณหนักใจได้2ถ้าคุณไม่ได้หนักอกหนักใจในเรื่องของการเงินแล้วบางคนอาจจะฟื้นตัวขึ้นมาได้แล้วคุณจะมีเงิน ก้อนหนึ่งเข้ามาเพื่อให้คุณได้ไปสร้างบุญสร้างกุศลในสิ่งที่คุณตั้งใจไว้ คุณจะมีโชคเข้ามา คุณมีโชคแน่นอนนะไพ่9เหรียญคุณมีโชคด้านการเงินแน่นอน แต่เป็นเพราะว่าความสงบในจิตใจของคุณมันก่อเกิดพลัง มันสำฤทธิ์ผลแล้วอะ พลังมันเต็มแล้วอะ เลข9เป็นเลขสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยก้าวต่อก้าวหน้าก้าวไปได้อีก 9,099,900,000 ล้าน 90 ล้าน หรือการถูกรางวัลใหญ่ หรือการได้ยินข่าวดีก็ได้นะ อาจจะไม่ใช่แค่เรื่องรางวัล การเสี่ยงโชคเท่านั้น แต่คุณเหมือนจะได้ยินข่าวดีบางอย่างด้วย ภายใน 3 วัน 7 วันนี้ รอฟังได้เลยนะคะ แม่หมอมั่นใจว่าพลังงานไพ่ขึ้นมา เป็นชีวิตของคุณแน่ๆ ไพ่ใบที่ 6 ที่คุณได้ พลังงานไพ่ Five of Swords Five เนี่ยเลข 5 นะคะ การไฟ การ สู้ ลอยตัวเหนือปัญหาทั้งหมด คือปัญหาทุกอย่างคุณจัด เอามาให้คุณจัดการคนเดียวก็ได้ คุณจะรู้สึกว่า ไม่เป็นไร ไม่มีใครรับคุณรับเองก็ได้ คุณใจใหญ่นะ คือไพ่ใบนี้เป็นคนใจใหญ่ ถือดาบไว้เนี่ยนะคะ แล้วก็ต่อสู้กับมารทั้งหลาย <chuckles> เอาชนะมารได้ มารในใจตัวคุณเอง มารทั้งหลายที่อยู่รอบตัวคุณ นะคะ มีคนที่อาจจะใช้วิชามารกับคุณก็ได้ แต่คุณชนะได้ แพ้คุณอะ ไพ่ใบนี้คือแบบมาเลยนะคะ คุณรับจบก็ได้ แต่คุณสู้ไหว คุณสู้ได้ คุณชนะได้นะคะ แน่นอนนะคะ แน่นอน ไพ่2เหรียญขึ้นมานะคะ ไพ่2เหรียญแม่หมอจะบอกว่า คือคุณอาจจะรู้สึกว่าช่วงนี้ มี2สิ่ง2อย่างในชีวิตที่คุณต้องตัดสินใจ มีเงินเข้ามาจ่ายไป มีเงินเข้ามาจ่ายไป หมุนเงินหัวหมุน สับสนวุ่นวายวนเวียน คือตื่นมาตั้งแต่เช้านี่เอาตั้งแต่เช้ายันค่ำยันดึก นะคะ เวลาพักเวลาผ่อนแทบจะไม่มี เวลากินเวลานอนไม่รู้จะแบบ ผิดเพี้ยนไปหมดละนะคะ คือบางทีหน้ามืดเวียนหัวง่ายด้วยช่วงนี้ ผะอืดผะอมนะคะ ท้องอืดท้องเฟ้อ กระเพาะอาหารลำไส้ความดันนะคะ พลังงานไพ่2เหรียญนะ แม่หมอจะบอกเลยว่า คุณจะมีเงินเข้ามา ให้คุณได้เคลียร์ได้จ่าย มาย้ำชัดเจนกับไพ่ใบนี้ว่าถ้าคุณรอเรื่องของเงินที่ต้องจ่ายอะไร คุณจะได้จ่ายแน่ๆ และถ้ามี2สิ่ง2อย่างที่คุณจะต้องรับแบกรับมากกว่า1เรื่อง คุณจะจัดการได้ทั้ง2เรื่อง ทั้ง3เรื่อง ทั้ง8เรื่อง จริงนะคะ ถ้าคุณมีเรื่องที่คุณต้องตัดสินใจ ให้ค่อยๆคิด ค่อยๆพิจารณาให้รอบคอบ ให้บอกแบบนี้นะ อย่าเพิ่งรีบร้อน อย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจอะไร ถ้ามี2อย่างที่คุณต้องเลือก ที่คุณต้องตัดสินใจนะคะ ให้คุณให้เวลา ให้คุณใช้เวลา เพราะว่าบางครั้งคุณใจร้อนไป มันอาจจะเกิดความประมาทพลาดพลั้ง ต้องรอบคอบนะ ต้องรอบคอบ ถ้าจะทำอะไรสิ่งใดนะ ไพ่ใบ โอ้โห นะคะ พลังงานไพ่1เหรียญ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ยื่น นะคะ แม่หมออยากให้คุณยื่นมือมารับ แล้วแบบรับเงิน เข้าไปในมือของคุณในบัญชีของคุณจังเลยนะคะ นี่คือพลังงานที่แบบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านยื่นมือมาช่วยเหลือคุณจริงๆ 3 วัน 7 วันนี้นะ บางคนเนี่ยนะคะ คือ อาจจะเคยไป อธิษฐานจิตขอพรไว้แล้ว อาจจะไม่ได้ถึงขั้นบนบานไว้นะ แต่ว่าเหมือนกับว่าพอคุณได้อะไรมาแล้วแบบคุณอยากจะไปถวาย อาจจะไปถวายบายศรี ถวาย พานดอกไม้ ไปถวายอะไรที่เป็นผลไม้ชุดใหญ่หรืออะไรก็ตาม คุณจะได้มีโอกาสได้ไปถวายนะคะ บางคนเนี่ยจ้างนางรำไปรำถวายเลยก็มี มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ที่คุณเคารพนับถือศรัทธา บางคนอาจจะเป็นคนที่ร้อยมาลัยสวยงาม จัดบายศรีสวยงาม ทำงานอะไรที่มันเป็นงานประณีต นะคะ เก่ง มีฝีมือน่ะ เป็นคนที่มีฝีมือ มีพรสวรรค์บางอย่างในตัวเอง มีศาสตร์ มีศิลป์ที่มีความรู้แบบเฉพาะของตัวเองอยู่นะคะ เป็นคนที่มีศิลปะ มีศิลปะ มีศาสตร์ มีศิลป์ในตัวเอง มีองค์ความรู้อยู่ในตัวเอง บางอย่างที่คนอื่นเขาอาจจะทำไม่ได้เหมือนคุณ บางคนอาจจะแค่แบบโอ้โฮทำกับข้าวอร่อยก็ได้นะ อร่อยมาก รสมือดีนะคะ เป็นคนที่หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง นะ เป็นคนที่หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทอง เป็นคนที่บางคนนะ บอกตัวเลขกับใครไปนี่คือคนอื่นได้โชคกับคุณมาเยอะแล้ว ก็มีนะคะ หรือบางคนนะกำลังรออะไรที่กำลังจะรอคอยอะไรจากใครที่แบบเป็นเรื่องของของมีค่ากับคุณ คุณอาจจะได้ของมีค่าที่คุณอาจจะทำหายไปได้คืนก็ได้ หรือคุณอาจจะได้เงินก้อนหนึ่งที่คุณรอคอยแล้วมันมีเข้ามาก็ได้ไพ่1เหรียญเนี่ยได้เงินได้ของมีค่าได้ของขวัญได้ของฝาก บางคนอาจจะมีแค่คนเอาของกินของฝากมาให้ นะมีคนมาเยี่ยมเยือนมาหานำโชคนำความสุขนำรอยยิ้มมาให้ นะคะ เป็นแบบนั้น การที่บางคนเคยคิด อาจจะเคยคิดผิดกับคุณแล้วมาขอโทษคุณ มา เหมือนเข้าใจเคยเข้าใจคุณผิดแล้วก็เปลี่ยนพลิกผันเป็นการที่เข้าใจคุณถูกมากขึ้น มองคุณเปลี่ยนไปมากขึ้น รู้แล้วว่าคุณจริงคุณเป็นคนแบบไหน หรือคุณก็จะได้รู้ตัวตนของใครบางคนว่าอ๋อจริงๆเป็นคนแบบนี้เองเหรอ เนี่ยมันเหมือนกระจ่างนะคะ ฟ้าเปิดกระจ่างมาก ทุกอย่างเปิดทางให้คุณนะ อ่ะนะคะ พลังงานไพ่ Temperance นะคะ การเดินทางบางคนอาจจะมีเกณฑ์ได้เดินทาง อาจจะได้รถใหม่ อาจจะได้ไปเจิมรถใหม่ ได้เดินทางไปไหน ได้โยกได้ย้ายบ้านย้ายงาน ย้ายแผนก ย้ายตำแหน่ง ย้ายโต๊ะทำงาน ปรับเปลี่ยนมุมต่างๆในบ้านใหม่ จัดเปลี่ยนมุมในบ้านใหม่ก็ได้นะคะ เนี่ยพลังงานดีนะ ต้องบอกว่าพลังงานของการขับเคลื่อนชีวิตนะคะ พลังงาน Temperance นะคะ มีโชคจากเลขรถก็ได้ นะ ล้อหมุนแล้วได้เงินก็ได้ ออกทุกวัน <laughs> หมายถึงว่า โอ้โหนะคะ อยู่ไม่ติดบ้านเลย แต่ว่าออกไปแล้วได้เงิน ออกไปแล้วมีความสุข ออกไปแล้วดีกับดวงชะตา ต้องเคลื่อนไหวแล้วดีกับดวงชะตา บางคนเนี่ยถ้าบินเดินทางต่างประเทศแล้วดี บางคนอาจจะอยากไปไหว้พระ ที่ต่างประเทศนะคะ บางคนอาจจะได้เดินทางไปต่างประเทศไปไหว้พระ ทางโซนฮ่องกง จีน ไต้หวัน อย่างเงี้ยนะ ก็เป็นไปได้ อินเดียนะคะ บางคนอาจจะได้ไปเที่ยวก็ได้ บางคนคนทางไกลจากต่างประเทศอาจจะเดินทางมาหาคุณก็ได้ หรือคนทางไกลที่แบบอยู่ใกล้ๆกันนะคะ คิดถึงพอดีมาพอดีโทรมาพอดีก็ได้นะคะ พลังงานไพ่ใบนี้ถือว่าเป็นพลังงานที่ดี การแบบเหมือนเคลื่อนขับเคลื่อนชีวิต เหมือนชีวิตไปต่อได้นะคะอ่ะใต้สำรับเป็นไพ่สี่ไม้ ไพ่บ้าน ไพ่ความอบอุ่นในครอบครัว ไพ่การปรองดอง ไพ่คู่รักคู่ครองที่ดี ไพ่คู่บุญคู่ทรัพย์คู่บุญบารมี พลังงานไพ่สี่ไม้นะคะ เป็นพลังงานที่แม่หมอมองว่าการปักหลักปักฐาน ภายใน 3 วัน 7 วันนี้นะคะ คนในครอบครัวนะคะ หรืออาจจะมีข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องบ้าน อาจจะมีข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องทรัพย์สินที่ดิน อาจจะมีข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องของคนในครอบครัวภายใน 3 วัน 7 วันนี้ก็เป็นไปได้นะคะ พลังงานไพ่สื่อมาแบบนั้นนะ ไพ่วันนี้ดีมาก ดีจริง ๆ นะคะ แม่หมออยากให้เห็นพลังงานไพ่ที่คุณได้ในวันนี้ 1 เหรียญ 9 เหรียญที่เด่นๆ มากๆนะคะ ที่เด่นมากๆ ที่เป็นพลังงานที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ท่านเปิดทางมาให้ตั้งแต่ใบแรกแล้วนะ ท่านสแกนดูแล้วนะคะ ว่าดวงคุณคู่ควรที่จะได้รับสิ่งเหล่านี้ คุณถึงได้ภายใน 3 วัน 7 วันนี้เลยนะคะ แม่หมอจะรอฟังข่าวดีจากทุกๆท่านนะคะ ที่จะส่งข่าวดีมาให้แม่หมอนะ แม่หมอรู้สึกว่ามานั่งเปิดไพ่ให้ทุกท่านเนี่ย รู้สึกมีบุญสัมพันธ์กัน รู้สึกเหมือนเรามานั่งเปิดไพ่ตรงหน้ากันเลย เหมือนมานั่งคุยกัน เหมือนบางท่านเองก็มีแม่หมอเป็นกำลังจิตเป็นกำลังใจในเส้นทางชีวิตที่เดินอยู่ในทุกๆวันเนี่ยนะคะ ได้ฟังแม่หมอก็รู้สึกว่ามีพลังนะคะ เป็นเช่นนั้น แล้วก็บางท่านเองก็ได้โชคได้ทรัพย์มาเยอะแล้วนะคะ ตัวเลขที่แม่หมอเห็นชัดๆ เด่นชัดวันนี้เนาะ มีเลข 5 มีเลข 1 มีเลข 9 นะคะ มีเลข 5 มีเลข 1 มีเลข 9 ที่เกี่ยวข้องกับดวงชะตา คนที่อาจจะเกิดในวันพฤหัสบดีนะคะ คนที่อาจจะเกิดในวันอาทิตย์ หรือคนที่อาจจะเกิดในวันจันทร์นะคะ เป็นไปได้นะคะ ขอให้เป็นวันที่ดีนะคะ ในวันนี้อวยพรให้แล้วก็ 3 วัน 7 วันนี้ขอให้มีโชคมีทรัพย์เข้ามาอย่างที่ตั้งใจปรารถนา อย่างที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์มาช่วยเปิดทางให้นะคะ น้อมรับพลังงานไพ่ในวันนี้เป็นดวงชะตาของทุกท่านไว้ได้เลยนะคะ